สิบไร่มันหาเทื่อพุ่น
เทื่อ สามห้าสิบห้าหมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้าพุ่นเนี่ย
สิบไร่หมื่นห้าจังสิแล้ว
แม่น
ปาดตัว เอาอีกจักหน่อยเฮาสิได้ออกเดินทางกันครับตอนนี้อยู่ในอาการเตรียมรถหรือเตรียมอุปกรณ์เช็คอุปกรณ์ให้มันครบพร้อมกันครับ มาส่งรถพรวนดินให้กับลูกค้าครับมีรถติดครับผม อยู่ไสบู้นี่อยู่ในป่าจักมาหมุนป่าหมุนดงไป สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพ้องป่ายสุขุสุคนนะครับเนาะ พบกันอีกแล้วครับผมเซลต่ำเกษตรพอดีครับมื้อนี้นะครับผมเข้ามาส่งรถ พรวนดินโกลเด้นฮอร์น ทั้งสามคันครับ แดดกะฮ้อน สู่ครับสู่ ตอนนี้รถลูกค้าอยู่ข้างหน้าครับตอนนี้เขากำลังไปให้มันลูกค้าเนาะครับเนาะ ลูกค้ากำลังนำทางไปบุกป่าฟ้าดงไปครับอาจจะอยู่ใกล้อยู่ไกล ทีมงานเกษตรพอดีครับผมเขาถึงแน่นอน
โอ้วันจานก็ได้ขั้นไงเดี๋ยวว่า
สวัสดีครับครับผมก็สวัสดีเป็นทางการครับมื้อนี้ผมเซลต่ำเกษตรพอดีมาส่งรถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นรุ่น หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ให้กับพี่เจนเนาะครับพ่อสำราญ
ครับผม
อ่าผมเซลต่ำเนาะอ่า มาส่งอ่าบ้านม่วงตำบลม่วงหน้าอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมสอนการใช้งานครับนี่ก็คือลูกค้าปลูกมันปลูกจังไรพ่อ
สิบไร
สิบไรกะหลายอยู่ที่กี่กะจ้างเนาะ อ่าเดี๋ยวเขาก็สิไปเบิ้งพร้อมๆกันว่าประสิทธิภาพการทำงานมันเป็นจังไงอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมอ่าเดี๋ยวนี้ก็คือสีพ่วนให้เบิ้งก่อน ย่างเกียร์สองป่ะ โรตารี่เกียร์สองมันดิมันดิปั่นแห้ง
แห้ง
อ่ามันดิปั่นแห้ง อ่า อ่าแม่คือเกียร์สองนี่ อ่ามันดิตีแห้งขึ้น กันตอนนี้เขากำลังให้ลูกค้าลองกับการด้วยการสอนเบื้องต้นไปแล้วอ่าเดี๋ยวไปชมเบื้องกันครับผม ห่อนเนี่ยครับมือนี้ห่อนเนี่ยพ่อพ่อคันพ่อซีเรียวเนาะ
เออ
ผมแนะนำให้กดโรตารี่ว่าง
บ่
เพื่อเป็นอย่างความปลอดภัยของเขา ไปสาดดินมันจะมีทั้งหมดขางละหาใบ แล้วขางละหาใบมันจะมีใบงออยู่ใบหนึ่งเห็นไหมครับไอ้ใบงอ อ่าเห็น เนี่ยเอางอกับงอชนหากันนึกเอา อ่ามาแล้วมันจะคือกัน อ่างอชนกันแล้ว
โอ้มันชนกันจังซี่
น่ะทุกอย่างขีดตรงกันเลยเห็นปะ เพราะอันใส่เกียร์เดินหน้ามันปะบ่อยเดี๋ยวให้ใส่เกียร์ถอยหลัง อืม เอาพ่อเดี๋ยวจะสอบถามจักหน่อยหนึ่ง
สัมภาษณ์แน่
สัมผัส
หวย
ไป
สัมผัสสัมผัส
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ออกทีวีจัง
มาจังไหนมาจังไหน
อ่าเป็นจังไดครับ
หน่อย
ห่วยก็เขาก็ใส่เบื้องนี่แหล้วมันก็สิเป็นตาดีอยู่ได้หรอก
<laughs> กะแต่ก่อนกะจ้างคน
ครับผม
สามพันต่อมือ
สามพันต่อมือ
บ่เสียอีก
บ่เสร็จ
บ่เสียแต่ก่อนเคยใส่ยาบ่
มันสิได้แค่สองไร่เท่านี้ บ่บ่เคยใส่ยาจักเทื่อ
มันสิได้แค่สองไร
มันได้แค่สองไร่คันจ้างเขามาซ้ำนั่น
ต่อ ต่อมือ
ต่อมือนั่น
ต่อมือสองไร
สิบคนนั่น
สิบไร่
สิบ
ก็ห้าเทื่อ
สิบไร่มันหาเทื่อพุ่น
สามห้าสิบห้าหมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้าพุ่นเด้
สิบไรหมื่นห้าจังสิแล้ว
แม่น
ปาดตัวอ่าคุณพี่เนาะเป็นคนเบิ่งให้คุณพ่อ
ครับ
เบิ่งอยู่ในช่องทาง
YouTube
เบิ่ง YouTube เบิ่งศึกษาโดนบ่ครับ
ก็เติบหนึ่งครับ
เติมหนึ่ง
เบิ่งมาหลายหม่องครับกะเบิ่งไปตั้งแต่รุ่นมือสองจากญี่ปุ่นพุ่นแต่ว่าแต่ว่าเลือกเลือกของ Goldenhorn เพราะว่าเลือกเอา service ครับ
ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้
ย้อนว่า
งานพอเท่ามี
<laughs> อ่า
เพราะว่ามีร้านชัดเจน
อ่าครับ
อยู่ใกล้ห้าวร้อยเอ็ดแล่นไปใกล้กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดบ่มีปัญหาคันมีหยังกะมี
อ่าอ่า ครับ
service ตลอดแม่นบ่ครับทางร้านก็มีช่างออกมาเบิ่งเบิ่งแยงตลอดก็ตัดสินใจหม้องนี้ครับ
อ่ามีมี